อ่าเดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ย
โอ
โอ้้ยที่พัก
อาหารเช้า
อาหารเช้า
ของเราเช้านี้นะคะ
อ่า เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อ่าข้าวต้มนะครับ
ข้าวต้ม ทรงเครื่องโอ้โห
ทรงเครื่อง โอ้โห
น่าทานมากเลย
น่าทานมากจัดมาให้ โอ้โหสี่ถาดเลย
ไหนลองดิลองดิลองดิ
อ่า ดูซิยังไงบ้าง
โอ้ย
อ่า
หอมเลยหอมน่ากิน
ไหนไหนไหนตักขึ้นมาดูซิดูหน้าตา
<laughs> หอมน่ากิน
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย ไข่ดาวไหนดิ
มีไข่ดาวไส้กรอก
โอ้โห มี
ผลไม้ให้ด้วย
องุ่น แตงโม โอ้ย
นะคะ
นะครับ เดี๋ยวนั่งทานกันริมริมธารนี่นะครับ กับอากาศตอนเช้า
บนริมทางเลยร้อนๆ
อืม โอ้ เป็นยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ดูบรรยากาศเนี่ย
เช้าอากาศดีมาก
อากาศดีมาก นี่อยู่หน้าบ้านเลยเนาะ นั่งทาน
หน้าบ้านเลยหน้าที่พักเลย
ที่พักเลย อืม เดี๋ยวออกจากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสปันนะครับ ไปเก็บภาพสวยๆที่สปันต่อ
ที่หมู่บ้านสปันเนาะ
อืม ใช่ครับ เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนเนาะ แล้วก็เก็บรูป
วิว
วิวสวยๆสักนิดนึง